ไอแอมฟอร์ด สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเช่นเคยนะครับ Ford เฟียสต้า นะครับ ก็วันนี้นี่ลูกค้าวาง k ยี่สิบสี่ นะครับ a2 นะครับ คันนี้ก็น่าจะเนี่ยลุคลุคเขาจะเป็นอ่า เอ็ม เค เจ็ด นะครับ ตัวตัวแรกนะฮะก็ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าการวางก็จะเหมือนเดิมทุกทุกอย่างนะครับ ก็มีสร้างแท่นเครื่องตัวนี้ใหม่นะครับผม แล้วก็แท่นเครื่องตัวไฮดรอลิกข้างล่างเนี่ยสามตัวจะเป็นแท่นเดิมหมดเลยนะครับ นะส่วนรอบนอกก็ยังใช้อ่าเดี๋ยวผมให้ดู รอบนอกอ่ะเป็นของเดิมพัดลมเดิมนะครับ แต่คันนี้ผมต้องสร้างอ่าหม้อน้ำอลูมิเนียมใหม่นะครับ ด้านบนอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะให้คอน้ำมาอยู่นี้ คันนี้เปลี่ยนเป็นคอไอดีสกังอ่าตัว street นะครับ เป็นของซิ่งนะครับ มันจะติดตรงนี้นะครับ ก็คือต้องย้ายมาตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ติดก็ คันนี้ก็ลูกค้าสั่งสั่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นคอยดีแล้วก็มีรางหัวฉีดให้นะฮะ แล้วก็มีตัวอุดตาน้ำเคจูนให้นะครับผม อันนี้ก็ลุกลุกแบบนี้เลย ลุกแบบนี้ก็สวยนะครับ อ่า มาดูค่าตัวกันก่อน ค่าตัวก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่บอกก่อนจะไม่ได้สอง สอง สองสามเซตนี้นะครับ อันนี้ต้องบวกเพิ่มเอา ชุดนี้อยู่มาสองหมื่น สองหมื่นต้นๆนะครับผม โอเค แล้วก็ อ่า ผมให้ดูด้านในท่อนะครับ ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าทำใหม่นะครับ ก็คือ มันมันมาสามนิ้วอยู่แล้วล่ะ ลงออกไปข้างล่างเนี่ย อ่ายันพักอะครับ แต่ยังใช้เป็นของเดิมอยู่ เพราะว่า ในในงบประมาณนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็แบตก็ไว้ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผมไม่ได้ลกอะไรมากนะฮะตำแหน่งอ่าสายแอร์นี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นลักษณะของเดิมอยู่นะครับผม แล้วก็ข้างหน้านะครับ ไม่ไม่ได้ถอดให้ดู อันนี้ถอดถอดระบายล้างไว้นะครับ อันนี้ที่เห็นเส้นๆเนี่ยมันจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าออยเกียร์นะครับผมก็ เกียร์วนนะครับ ให้โดนอากาศแล้วก็กลับเข้าไปที่เกียร์ใหม่ นะครับผม ส่วนการ maintenance นะฮะอันนี้เจาะลึกนิดนึงก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า น้ำมันเครื่องปกติได้เลยนะครับ ของเบนซินนะครับสี่ลิตรนะฮะแล้วก็กรองก็ใช้เป็นกรองเปลือยแบบนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ก็ เอ ที เอฟ ทั่วไปนะครับผม อ่าส่วนถังพักน้ำก็ยังอยู่ที่เดิมนี่ นะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกค้า ก็ของเดิมมันใช้ได้อยู่อันไหนใช้ได้ก็ใช้ใช้ของเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับไปเต้ก็เข้ามาในรถนะครับ นี่ คันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้านะฮะนี่แอร์ไฟฟ้าจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ หน้าจอก็เดิมๆนะฮะขาคันเร่งจะเป็นนี่แบบนี้ฝังไฟฟ้าไว้นะครับผมก็เดี๋ยวไปสตาร์ทกันครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแอร์ก็เปิดปกติเลยนี่คอมแอร์ทำงานปิดเปิด เอ ซี ได้ปกตินะครับ อ่า อุณหภูมิหน้าจอเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ ส่วนที่ขึ้นมานะฮะตรงนี้ไม่เคยบอกเลย มันจะมีพวก transmission อะไรพวกนี้ฮะให้กดทิ้งไปได้เลยนะครับผมเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีการเตือนสำหรับเครื่องเดิมแล้วอ่าตรงหน้าจอนี้ถ้าเกิดมีอะไรเตือนเนี่ยไม่มีผลกับการใช้งานในตัวรถแล้วนะครับ โอ้โหไงครับ ตามเท้าบอกเลย อันนี้ก็มีจอแสดงผล โอ บี ดี ทู นะครับ เสียบเกจได้เลยนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกล่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี ซี ยู ของ เค ยี่สิบสี่ นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องเทคกล่องคันเร่งนะครับผม นี่เคล็ดลับของร้านนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น Air เค ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ อันนี้ Air Fiesta นะครับเออกล่อง Air Fiesta นะครับ ที่เป็นสำหรับตัวเนี้ยอ่า Air ไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญนี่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  แคนบัส นะครับ ตัวนี้จะทำให้คุยกันรู้เรื่องนะครับ ที่ร้านบางร้านวางและไม่ได้ใส่ให้นะครับ ตัวนี้คือความพิเศษที่ทำให้รถสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียด อ่าใส่ไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปลองให้สักสองสามเกียร์เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามันก็วิ่งเหมือนเดิม เหมือนเหมือนคันอื่นเกือบจะเหมือนกันเลย เพราะว่ามัน step ใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวก็เข้ามาอยู่ในรถนะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับผม ซึ่งฐานเกียร์จะเป็นฐานเดิมนะครับ เราสับได้แค่ L เท่านั้นนะฮะ ก็ เป็นฐานเกียร์เดิมนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ ขับไปเลยนะฮะ คือเจ้าตัวนี้แรงม้าเขาจะค่อนข้างเยอะกว่าเก่าแบบเหยียบผิดกันเลยนะครับ ก็คันเร่งเบามากนะครับเนี่ยเวลาใช้งาน เนี่ยเราเติมเนี่ยเติมนิดนึงไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะผิดกับเครื่องเดิมแบบผิดหูผิดตามากครับ แรงม้ามันต่างกันนะครับ แต่ถามว่ามันรอบปลายมันวิ่งกว่ากันเยอะไหมรอบปลายคันนี้ถ้าเกิดมันไม่ ไม่เข้า safe mode ที่กล่องนะหมายถึงกล่องตัดนะครับ มันจะหยุดแค่ร้อยเก้าสิบนะครับอ่าลิ้นก็จะหลีแล้วนะครับ ซึ่งเฟียสต้าเดิมๆเนี่ยวิ่งเลยนะครับ แต่ว่า torque ในรอบต้นเนี่ยมันมันดีกว่ากันเยอะนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห วิ่งแบบผิดกันนะฮะ วิ่งดีมากนะครับ โอเค ก็ตัวนี้มีอะไรให้เล่นเยอะนะครับ ของเล่นเต็มไปหมดนะฮะสำหรับ K Series นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เทคเปิดที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับ เทคเปิดคืออะไรนะครับสำหรับชาว Ford ที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูล เทคเปิดก็คือกระเดื่อง cam ของมัน อ่ามันจะมีเทคสองฝั่งนะครับ จังหวะ cam เนี่ยมันจะมีสององศานะครับ เนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือจังหวะ cam มันองศาต่ำนะครับ พอเราอ่าสมมุติเราเหยียบจริงๆเนี่ยไปที่รอบ ห้าพันห้าร้อย เนี่ย มันจะ อ่า องอ่าเทคเปิดเนี่ย มันจะดันน้ำมันไปที่อ่าเขาเรียกอะไร solenoid VTEC นะครับ แล้วก็ไปดันให้มันจับ cam องศาสูงนะครับ รอบมันก็จะอ่าเขาเรียกว่าอะไร วาล์วมันก็จะเปิดเร็วขึ้นนะครับ รอบมันก็จะ มากขึ้นแล้วก็เสียงเปลี่ยนด้วยนะครับรถก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ ส่วนความร้อนก็หายห่วงครับแปดสิบกลางๆเก้าสิบนะครับ แต่ถ้าเครื่อง K บางคันความร้อนเป็นร้อยก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับเพราะว่าเครื่องมันใหญ่นะครับ แล้วเรายังใช้หม้อน้ำเดิมอยู่ก็เป็นถือว่าเป็นปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเราเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วมันก็จะลดลงมามากเลยนะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ใช้ใช้งานโอเคเลยนะครับน้ำมันก็อยู่ประมาณที่ สิบ ถึงสิบเอ็ดโลลิตรแล้วกันนะครับ บางคันก็เก้านะแล้วแต่เครื่องว่ามันได้สมบูรณ์มาแค่ไหนแต่มันจะอยู่เล้งประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองให้ดูสักสองสามเกียร์นะครับไป โอ้เทคเปิดครับ เทคเปิด พอ สุดทางรักนะครับ โอเคก็ให้ลองดูประมาณนี้นะครับก็วิ่งดีนะครับวิ่งดีกว่าเครื่องเดิมแน่นอนนะครับ อ่าก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากวางเครื่องนะครับเอาไปใช้งานหรือเอาไปขับเล่นขับซิ่งเนี่ยได้หมดนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วกันนะครับก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด สาม นะครับ ไอแอมฟอร์ด นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีโปรเจกต์มันๆอีกเยอะนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ